ดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านของตำรวจเชียงใหม่ค่ะ จับกุมชายพิการก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์พนักงานสาวโรงแรมชื่อดังกลางเมืองเชียงใหม่ เคยถูกจับกุมคดีจำหน่ายยาเสพติดมาแล้ว 2 ครั้งค่ะ ตำรวจสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ จับกุมชายวัย 43 ปี ชาวบ้านผานกกก ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ คนร้ายก่อเหตุกระชากกระเป๋าสตางค์พนักงานสาวโรงแรม ขณะกำลังเดินไปซื้ออาหาร เหตุเกิดบนถนนระแกงซอย 2 ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปค่ะเป็นกระเป๋าสตางค์ มีเงินสด 1,200 บาท พร้อมเอกสารส่วนตัวและบัตร ATM จากนั้นค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดป้ายทะเบียนหลบหนีไปหลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนี แกะรอยจนพบว่าไปพักอาศัยที่บ้านบิดา บ้านแม่สาวใหม่หมู่ 6 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จนสามารถติดตามจับกุมควบคุมตัวมาดำเนินคดีที่สภ.เมืองเชียงใหม่ ข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ
พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มาสอบปากคำด้วยตนเองค่ะให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาซึ่งผู้ต้องหายังได้สำนึกผิดบอกว่าตนเองเกิดมาพิการขาไม่เท่ากันตั้งแต่กำเนิดไปทำงานก็ไม่มีใครรับและไม่มีเงินใช้จ่ายและกินข้าวจึงตัดสินใจไปก่อเหตุเงินที่ได้นั้นก็นำไปซ่อมรถจักรยานยนต์และนำไปใช้จ่ายส่วนตัวพร้อมทั้งสำนึกผิดยกมือไหว้ขอโทษสังคมจากการตรวจสอบประวัติเคยถูกตำรวจสภ.แม่ริมจับกุมคดีจำหน่ายยาเสพติดเมื่อปี 2555 และปี 2558 ค่ะ